ครับ
สร้าง
ครับสามสูบ
พอ ไปเกี่ยว ลองได้อยู่บ่ให้
สามสูบยี่ห้าแรงครับ หนึ่งเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นถ่ายตัวเติมน้ำมันเครื่องครับตัวนี้เป็นก้านวัด
เติมมา อืม
หม้อน้ำครับแล้วก็ ตัวถ่ายหม้อน้ำจะอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างมุมนี้ อ่า
อัน
ใช่ครับ
ถ่ายถ่ายหม้อน้ำ
ตัวถ่ายหม้อน้ำ ครับ กรองอากาศ
เอาเอาน้ำเอาน้ำใส่นี้
ครับ
กรองอากาศเวลาเป่า
ครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวถ่ายน้ำมันเครื่อง ตัวนี้ตัวถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ข้างล่างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยครับ
นี่ ตัวนี้ตัวถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
อืม
น้ำมันเชื้อเพลิงครับ น้ำมันดีเซล
ท่านบริไปดอกกูบ่มีรถเกี่ยวเด้เออบ่มีรถแก่กูจะต้องหาติดต่อ รถละกูก็เบิดมาเมื่อตัวมา
ว่านเจ้าคุณโทรหา
กูก็บ่ทันมาเห็นมาตอนหัวครับ
ตัวนี้เป็นชุด น้ำมัน ยู ดี ที นะครับไฮดรอลิกและเกียร์นะครับ
ครับ
ตัวถ่ายอยู่ด้านล่างนี้นะครับน็อตตัวใหญ่
อ๋อ น็อตตัวใหญ่
ตัวนี้ตัวกลางคือตามมดเติมล้นนะครับ
นี่ อ่า อันนี้ตุบคล้ายๆตุบวัด
ครับผม
อืม
ถ้าน้ำมันล้นน็อตตัวนี้ก็คือว่าใช้ได้
อ๋อ ถ้าน้ำมันล้น
อ่าตัวนี้จะเป็นตัวเติมนะครับฝายางเหลืองๆ
เติม ครับ
โอเคครับ ครับเรากันจบงานกันที่บุ่งค้านะครับเทศบาลตำบลบุ่งค้า อำเภอบุ่งค้าใช่ไหมครับ
ครับ
จังหวัดบึงกาฬครับผม
จังหวัดบึงกาฬ
เจ้ายันมานะครับ
บ้านนาจารครับ กันมา
จี ซี สามสองห้านะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ไทยไหมบ่ครับ
ครับผมเปลี่ยนมาให้ใหม่ครับ
แบตเตอรี่อยู่ม่องไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดถังมาก็จะเห็นแล้ว
อันนี้ไข่นะ